สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเพิ่งมีเวลาทำคลิปเสียงนะคะ พอดีถ่ายคลิปนี้ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ นุกทำเอ่อ ปูเสื่อน้ำมันนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ขอบพระคุณคุณยายวราลีด้วยนะคะ ที่ส่งเสื่อน้ำมันมาให้เด็กๆนะคะ ส่งมาสองผืนเลยนะคะ อีกกรงนึงยังไม่ได้ปูนะคะ แล้วก็ขออนุญาตคุณ คุณตาหมอและภรรยาด้วยนะคะ ที่ท่านได้ส่ง คอนโดแมวมาให้นานแล้วล่ะค่ะ นุกก็เอาออกมาให้เด็กๆข้างนอกหนึ่งอันนะคะ หนึ่งคอนโดนะคะ ให้เขาได้เล่นกันนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่เมตตาให้มีทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้นะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เมตตาเช่นกันค่ะ น้องๆรู้สึกจะชอบนะคะ จะชอบคอนโดแมวด้วยนะคะ เห็นเขาเล่นแบบนี้แล้วเราก็มีความสุขนะคะ จริงๆกรงนี้ ช่วงถ้าฝนตกสาดนะมันจะสาดนะคะ ถ้าตกตกปกติมันจะไม่สาดนะคะ นุกก็เลยต้อง กางสแลนนะคะ ขึงสแลนให้พวกเขา แล้วมันจะมีคลิปเดี๋ยวมันจะต่อไปมันจะมีช่วงที่นุกกางสแลนให้เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ดูเขาเล่นคอนโดแมวกันไปก่อนนะคะ นุกก็ได้ทายาขี้ผึ้งให้เด็กๆด้วยนะคะ ให้ ที่เขาเป็นขี้เรื้อนน่ะ ให้หายด้วยนะคะ ได้ทายาด้วย กินยาฆ่าเชื้อคุณหมอให้มาก็ให้กินด้วยนะคะ แต่ว่ามัน ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะค่ะ ไม่มี ไม่มีน้องตัวไหนเฉา เฉาหรือเหงาหรืออะไรนะคะ วันนี้นุกยังทำคลิปเสียงอยู่ที่โรงเรียนนะคะ นุกยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ ใกล้จะเลิกโรงเรียนแล้วล่ะค่ะ ก็ขอให้เด็กๆไม่เป็นอะไรนะคะ ขอให้เขาสดชื่นแบบนี้นะคะ ไม่ให้เขาเจ็บเขาป่วยนะคะ ช่วงนี้ช่วงที่นุกถ่ายคลิปมันจะเป็นช่วง ประมาณสักห้าโมงเย็น สี่โมงเย็นเนี่ยค่ะ แล้วจะมีช่วงหนึ่งที่แสงแดดมันสาดเข้ามา แสงแดดช่วงห้าหกโมงเย็น ห้าโมงเย็นค่ะ มันสี่โมงเย็นเงี้ย มันจะ มันจะเป็นแสงแดดอ่อนๆนะคะ มันคือดีอีกอย่างหนึ่งที่เด็กได้รับแสงแดดบ้างนะคะ แต่ถ้าช่วงบ่ายโมงถึง บ่ายสามเนี่ย ไม่ ไม่ได้เลยค่ะ แดดแรงมากนะคะ แดดแรงสาดมาแรง มันก็จะร้อนนะคะ มันก็จะร้อน งั้นปีนป่ายเล่นกัน อย่างมีความสุขนะคะ อันนี้ก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ เพราะว่า เอ่อ มันเป็น ช่วงจะเลิกโรงเรียนแล้วนะคะ แล้วก็ รู้สึกตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนฟ้าก็จะครึ้มมาอีกแล้วนะคะ โอ้ จะกลับบ้านที่ไรต้องเป็นอากาศแบบนี้ทุกทีเลยนะคะ ฝนตกแน่เลย ส่วน เอ่อ มี เอฟ ซี ท่านที่ถามว่าฝนจะสาดไหมเนี่ย มัน มันสาดอยู่นะคะ สาดอยู่ ถ้า ถ้าตกแบบสาดมันก็สาดนะคะ ถ้าตกปกติมันก็ไม่สาดนะคะ หนูก็ อ่า ได้กางสแลนให้น้องแล้วนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปมันก็จะ อ่า เล่นไปเรื่อยๆนะคะ ได้ก็จะเห็นเองนะคะ ว่าพอกางสแลนให้แล้วมันเป็นยังไง ไม่กางไม่ได้นะคะ เพราะว่า ฝนสาดแล้วของข้างในจะเสียหายนะคะ ต้องกางนะคะ อย่างกระบะทราย อย่าง คอนโดแมว อย่างของของเด็กๆเนี่ยค่ะ มันจะเสียหายถ้าเราไม่ไม่กาง ก็ถ้านุกมีเวลานุกก็จะ ตอนนี้มันหาเวลายากจริงๆค่ะ มันไม่ใช่ช่วงปิดเทอม ถ้าเป็นช่วงปิดเทอมนี่โอ๊ยสบายเลย ก็อาจจะเปลี่ยนจากกางกางไว้ถาวรแบบนี้ อาจจะเปลี่ยนจากเป็นกางมาเป็นม้วน เป็นม้ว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 นขึ้นนะคะ ม้วนขึ้น เวลาที่ ฝนตกก็เอาลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ แบบนี้ก็ เดี๋ยวต้องมันต้องมีรถไปซื้อ เอ่อ ท่อ พี วี ซี อันเล็กๆ มา มาเป็นแบบให้มันม้วนม้วนม้วนขึ้นได้นะคะ มันต้องมีรถยนต์ไปซื้อนะคะ ถ้าช่วงวันทำงานนี่หมดสิทธิ์เลยค่ะ ไปไหนไม่ได้ แค่กลับบ้านนี่แทบจะไม่มีเวลานั่งเลย ไปถึงบ้านก็ต้องจัดการกับเด็กๆ ทั้งในบ้าน ทั้ง นอกบ้านแล้วก็พาขาวไปเดินอีกนะคะ อันนี้เข้ามาถ่าย นี่แม่ดำก็ แม่ดำเขาก็อยู่กับลูกเขานะคะ ขาแม่ดำยังไม่ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าขาเขาไม่ได้ติดเชื้ออะไร เพราะว่าเขาไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ ก็ให้เขาอยู่ในนี้กับลูกเขานะคะ ดูเขาเล่นกันนะคะ ดูเขาเล่นกันมีความสุขมากนะคะ หนูยังไม่ได้ตั้งชื่อให้น้องเลยนะคะ หนูยังไม่รู้ว่า น้องเป็นเพศไหน อะไรยังไงกี่ตัว แต่ดูๆแล้วน่าจะมีเพศตัวเมียอยู่สาม สามตัวแล้วนะคะ แต่อีกสองตัวยังไม่ได้ดูเลย นี่นุกกางแล้วนะคะ กาง กางสแลนให้เขาแล้วนะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้มีฝนด้วยอ่ะ ฝนตกได้ตกดีนะคะ โอ้โห กาง กางไว้ให้เขาแบบนี้นะคะ กางเพื่อไม่ให้ฝนมันสาดเข้ามา ให้ข้าวของเสียหาย แล้วก็ไม่ให้โดนเด็กๆนะคะ แต่จะเหลือช่องที่ชมวิวไว้อยู่ช่องนึง เหลือไว้อยู่ช่องนึงนะคะ คือถ้าเราจะกางปิดหมดมันไม่ได้นะคะ เด็กจะไม่ได้เห็นอะไรเลยนะคะ คือพยายามแบบว่า ฝนตกเขาก็จะอยู่ตรงที่เขาไม่เปียกเนี่ยแหละค่ะ ตรงนั้นเราถูได้นะคะ เราถูได้ บ้านไม่มีผู้ชายมันก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ จะทำอะไรมันก็ลำบาก เราเป็นผู้หญิงคนเดียว จะทำอะไรเราก็ต้องขอแรง ขอแรงช่าง ขอแรงคนอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งงานหนักๆเราก็ยิ่งทำไม่ได้ เพราะว่าเป็นคนที่สุขภาพไม่ดีอยู่แล้วนะคะ เป็นมันยังไงล่ะ อย่าพูดถึงเรื่องสุขภาพเลย ทุกวันนี้ก็พยายามนอนให้เยอะ แต่ก็มันก็ มันก็ยากอยู่ค่ะ มันก็ยากอยู่ อยากนอนเร็วอยู่ เพราะว่าเรามันตื่นเช้า แต่ว่ากว่าจะทำอะไรเสร็จ ให้น้องชื่ออะไรดีนะ เอฟ ซี ช่วยตั้งชื่อน้องก็ได้นะคะ น้องมีห้าตัว น้องคนนี้จะเป็นขาวเทาเล็ก แล้วมีขาวเทาใหญ่อีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีขาวอีกสองตัว แล้วก็มีดำอีกตัวหนึ่ง เพราะว่านุกก็ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรให้น้องค่ะ นี่นี่เมื่อเมื่อวันก่อนก็จะไปหาหมอตอนน้องตอนนี้เฉาเฉามาก แต่ตอนนี้ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ เล่นกันสนุกสนานเลย นี่เป็นคุณตาหมอกับภรรยาเขาส่งมาให้คอนโดอันนี้นะคะ นานแล้วล่ะค่ะ เป็นเดือนแล้วล่ะค่ะ เด็กในบ้านก็เหลืออันนึง เขาก็เล่นกันอยู่อันนึงนะคะ ก็แบ่งออกมาข้างนอกอันนึง ให้พวกเขาได้เล่นกัน พวกเขาจะได้ไม่เซ็งไม่เหงานะคะ คือ พวกเขา พวกเขาอะโชคดีกว่าข้างใน มันก็ได้อย่างเสียอย่างนะคะ ข้าง ข้างนอกเนี่ย จะพูดถึงว่าอันตรายมันก็ไม่อันตรายหรอกค่ะ น้องอยู่ในกรงแล้วก็ แต่เขาก็ได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ที่ลมโชยที่เย็นๆนะคะ แต่ว่าเด็กข้างในไม่ได้รับอากาศแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่านุก นุกก็ซื้อ เอ่อ เชือกจูงที่เป็นอาร์มของแมวมาอยู่นะคะ เดี๋ยวนุกจะจูงเขาเล่นทีละตัว แต่ว่าตัวไหนที่ดื้อดึงมากๆก็ไม่กล้าจูงค่ะ เพราะว่าเผื่อ เผื่อ เผื่อดึงจน จนอาร์มขาด อาร์มหลุดอย่างเงี้ย มันเผื่อเขาหนีไปอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้น้องตัวนี้สีดำ ดำเกิงดีไหม ดำเกิง ให้ชื่อดำเกิงดีไหม นี่นะคะ บรรยากาศ บรรยากาศที่ยังไม่กางสแลนนะคะ มีแดดส่องมาตอนเย็นๆ มีแดดส่องมาแล้วมันแบบ มันก็ดีนะคะ เด็กๆได้ ได้สัมผัสแดดบ้างนะคะ แต่แดดไม่แรงนะคะ แดดอ่อนๆนะคะ กระบะทรายก็มีสามอันนะคะ มีสามกระบะนะคะ หน้าฝนนี่ระวังยากค่ะ ทรายในน้ำกระเด็นใส่นิดหน่อยก็เสียแล้วนะคะ เราต้องเอาสแลนกลางบังเอาไว้นะคะ คือมันได้เท่านี้นะคะ สภาพบ้านเราไม่ได้มีบริเวณกว้าง โอ้ ถ้ามันกว้างกว่านี้จะทำแบบ โอ้เป็น ทำดีกว่านี้อีกค่ะถ้ามันกว้างกว่านี้แต่ว่าเรามีบริเวณเท่านี้เองข้างบ้านเท่านี้เอง ยกให้พวกเขาเลยเพราะว่าเราก็มีทางเดินแค่ช่องแคบๆนี่ไปหลังบ้าน หลังบ้านเราก็ต้องเดินไปได้นะคะไม่ใช่เราจะปิดตายให้ตัวเองไปหลังบ้านไม่ได้ก็ก็ไม่ใช่แต่กรงทางฝั่งทางขาวอ่ะ ไปไม่ได้ละทางนั้นไปไม่ได้ ฝั่งทางขาวมันจะหน้ากว้างกว่านี้นะคะ ฝั่งทางขาวจะจะกรงที่หน้ากว้างแต่ว่าอันนี้มันก็ เราต้องเหลือทางเดินด้วยนะคะข้างๆกรงนะคะ อีกกรงหนึ่งข้างในนู้นยังนุกยังไม่ได้ปูนะคะเดี๋ยวนุกก็จะ ปูวันหยุดนะคะปูเสื่อน้ำมันแล้วก็ตกแต่ง แต่นุกเปิดประตูไว้ตลอดนะคะเผื่อเด็กเขาอยากเข้าไปนอนเล่นหรือว่า กลางคืนนุกก็เอาไฟไปติดตั้งไว้แล้วนะคะเพราะว่า ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านส่งมาให้หลายอันเลยนุกก็เอาไฟไปติดตั้งไว้ กลางคืนก็สว่างนะคะกลางคืนก็สว่าง สว่างก็คือไม่มืดน่ะก็คือโอเคอะค่ะ เดี๋ยวคลิปมันก็จะ ค่อยเลื่อนไป ภาพที่ตอนกลางคืนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ดูเด็กๆเล่นไปก่อน อันนี้ก็คือกางแล้ว กางสแลนเรียบร้อย พอกางแล้วก็นี่แหละค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะ นี่เป็นกลางคืนนะคะกลางคืน กลางคืนก็จะสว่างประมาณนี้นะคะไม่ไม่ได้สว่างมากแต่ก็โอเคค่ะไม่ไม่ต้องให้สว่างจนแบบเต็มลิมิตก็ได้นะคะให้สว่างพอให้เขามองเห็นนู่นนี่นั่น นี่นะคะ เขาก็เล่นกันนะคะสนุกสนาน เล่นกันไม่มีหยุดเลยนะคะ แต่เขาเหนื่อยเขาก็นอนนะคะ นี่แม่ดำอยากเล่นคอนโดบ้าง แม่ดำอยากกระโดดคอนโดบ้างเป็นบุญของพวกเขานะคะที่มี ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี เมตตาพวกเขานะคะ อันนี้ประมาณ ทุ่มนะคะทุ่มหนึ่งประมาณ มืดแล้วนะคะมืดทุ่มกว่า ไฟจะประมาณนี้นะคะไฟจะประมาณนี้ ให้เขาได้มองเห็นไม่ใช่ว่ามืดไปหมดนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่เมตตาส่งไฟมาให้เด็กๆนะคะ นุกออกมาดูเขาบ่อย ของขาวก็มีไฟด้วยนะคะเนี่ยไฟเอามาให้ขาวด้วยจะได้ประหยัดไฟนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ส่งไฟมาให้บัวขาวบัวขาวจานบัวไม่แม่นเลย